พอมนนอนีเหรอยนี่อ่ะลุกถ่ายว่นจัไหด้ช่ยนหลุดทนนีย่าดูนั่นหลุดยกใมาเลยพอมงเววินน่ะหล่อข้อพอมพอมส่วนพี่พี่นไปพอมึลววินน you know! ่ะหล่อมาย่ะพอมึเววิน่ะหล่อมาย่ะน่สาเทดีจะลกาลบู Do gì? phòng mơ Là ưu nó là mò dạ Nó lò khó Nó ta thay đi dạ là cả lắp bố Đi nó lò cây à Nó khen thôi chắc lại với nó Nó phí mì nữa mà Nó tìm mưu đây ồ Hà nà tay ba ca mà lạ Nó phí mưu đây ồ Ấn mà đô ta nên Nó tìm mưu đây Hà ba ca mà Bà Na Tây hì khen kê khen mà nè ลุยาได้แค่ร well> ึเมาไปปอดได้แค่ปล่อันน่ะเออออดีโลเออดีโลนะเดี๋ยยาพี่ล่ะเดี๋ยวเงนไงเนี่ยนะฮะนี่ยาจะรับเบร์ณนี้มาแดนรลอปีชาเจ็บรอนี่นู้แดงลอยาปีศายามาเบแดงรอนนี่ยลีเบียเจี๊ยรืปีชาเนี่ยตองเ้าเจียรด้นี่อาตบุญไามาที่สุด

sau pin bit vậy nè, power, chân hệ on này hả, ở đây tụi này lili, à, đầu dây khơi khơi nè, cái sao này, co, power, chân hệ on này hả, đừng tin này à, lối thành quay chắc đi lộ win là lòm moi

นัตาเที่ย้เะอทีนัล็อกกัยาน่หลดทอนสักไหนไปเนาะไอพีมีนีใช่ไหมน่ดีมือดยูบรราธิบกามาเลบรรณาธิฮยังแก่เลยลองข่ทอยมันลงน่ยลงาดยหแล้วีมาไปปอดได้นอนละโอเคเออนไปเอมสุดเนาะฟยสองเเอเซียวเซียว အဲ့လိုမလုံနဲ့တဲဥဆောင်တော်ပြပြင်းတဲစော